สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ นี่ตัดผมสั้นใหม่นะคะ แต่ตัดมาหลายวันแล้ว ตัดเอง <laughs> มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยจะเท่ากันนะคะ ก็ยังไงก็ได้เนาะ ช่วงนี้เราอยู่บ้านกันทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลย วันนี้นะคะจะเอา hairpiece นะคะ hairpiece ผมแท้นะคะนี่อยู่ด้านหลังนะคะ
ไม่ชอบจริงๆที่เธอมีคนมากมายมาทัก ไม่ชอบเลยเวลามีใครชมเธอน่า
เอามาให้คุณผู้หญิงนะคะที่ผมแบบประมาณนี้นะคะหรือว่าประมาณนี้แต่ว่าอยากได้ยาวลงมานะคะคือมันมีไซส์อื่นด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจ
รัก ทำเป็นว่าคิดแค่พี่ชาย แค่มองก็รู้ว่าไม่ใช่
งานนี้จะเป็นงานที่เป็นงานสต็อกนะคะ ไม่ใช่งานสั่งทำพิเศษ
แต่ว่าตัวฉันแค่เพื่อนเท่านั้น
เพราะฉะนั้นนะคะ ขนาดความหนาเนี่ยมันจะไม่ได้หนาเกินปกติมากนะคะถ้าเราจะติดให้สวยคือติดสองชิ้นนี่สองชิ้นแบบนี้นะคะเพราะว่าเอ่อมันจะทำให้ผมเราดูฟูขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าผมเราหนานี่ก็ถือถือว่าเป็นคนผมหนานะคะ
ไม่มีสิทธิ์พูด จะอยู่ใกล้เธอเท่าไร แต่ได้กันข้าม your status ของเราแค่เพื่อนสนิท ฉันเข้าใจ
ถ้าอายุประมาณนี้แล้วนะคะ อย่างเงี้ย
ตอนนี้ไม่มีสิทธิ์
ก็ก็ก็หนาแหละนะ ก็
ถ้าจะหึงก็คงจะผิด
ติดสองชิ้นนะคะติดสองชิ้นมันจะทำให้ผมแบบเต็มขึ้น
แอบห่วงแค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม
แต่ถ้าเราแค่แบบเอาชิวๆสบายๆนะคะ ชิ้นเดียวพอแล้วนะคะ เดี๋ยวมาลองติดให้ดูค่ะตัวนี้เป็นความยาวอยู่ที่
แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์
สามสิบถึง สามสิบห้าเซนนะคะ มันมันก็จะมีปลายผมก็ขอนับมันไปด้วยเลยละกันนะคะ
เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิด
สามสิบถึงสามสิบห้าเซนนะคะ เป็นผมคนไทยนะคะ
ไป
ผมคนไทยซึ่งเอ่อ
ไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใคร
บางชิ้นก็ผ่านเคมี บางชิ้นก็ไม่ผ่านเคมี แต่ว่าเราจะใช้วิธีแบบว่าที่ตัดมาแล้ว แล้วก็ทำแบบนั้นเลยนะคะ
มาใกล้เธอ
ก็คือไม่ได้เอามา ลงสีเพื่อที่จะให้เป็นสีนี้สีนั้นเพิ่มนะคะ ก็มันเป็นผมธรรมชาติเลยเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะคะว่าแต่ละชิ้นเนี่ยเออเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะคะว่างานเป็นแบบไหน
แปะหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป
มา ก็จะเป็นอย่างนี้นะอ่ะออกหน่อยนะคะเนี่ยผมก็จะเป็นผมธรรมชาติเลยสามารถที่จะ
ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไง แต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้
หนีบม้วนได้นะคะ ปกติเลยนะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะการเย็บเป็นแบบนี้นะคะ
ว่าคน นี้ฉันจอง
ลักษณะของของตัวตัวเย็บตรงนี้มันจะมันจะอ่อนนะคะ มันจะอ่อน ซึ่งบางรุ่นอย่างตัวที่ทำทำพิเศษเนี่ยทำพิเศษเป็นงานสั่งทำพิเศษก็คือแบบว่าทำอย่างหนาพิเศษเอ่อช่วงช่วงเนี้ย มันจะแข็งกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันเย็บหนา แต่อันนี้มันเป็นแบบบางด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวติดให้ดูอ่ะเดี๋ยวลองติดชิ้นเดียวก่อนนะคะ เผื่อใครต้องการชิ้นเดียวนะ อ่ะนี่อันดับแรกคือแบ่งผม
รู้ไหมเวลาที่เธอทำดีกับใคร
ความสูงนะคะ จริงๆจริงๆการติดสูงอะถ้าเราติดประมาณนี้มันจะสบาย ความสูงประมาณนี้นะ
ไม่ค่อยชอบใจเท่าไรหรอก
มันจะสบายกว่านะคะ แล้วก็คือเราแบ่งผมขึ้นไป
แต่ฉันก็แค่เพื่อเธอ
แบบนี้ แล้วก็มัดไว้ก่อน
ทำได้ก็เพียงแค่มอง
จริงๆก็มีกิฟก็ใช้กิฟแบบง่ายนะคะ พอดีเดินไปแล้วก็หาไม่ได้หากิฟนะคะ เจอยางก็เอายางมาเลย
แม้ความจริงไม่ชอบให้เธอใกล้ใคร
<laughs> ทุกคนสบายดีใช่ไหมคะ อยู่ที่บ้านก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ
ไม่ชอบให้ใครใกล้เธอ
หน้าร้านเราไม่ได้รับลูกค้านะต้องขอโทษทุกคนจริงๆก็พยายามที่จะรีวิวสินค้าจริง
อยากบอกให้รู
ตัวแรกนะคะนี่ติดตัวกลางก่อนตัวกลางแล้วก็ซ้ายขวานะคะ
้เท่าไร แต่คิดในใจ
พอเราเริ่มจากตรงกลางเนี่ยสองข้างมันก็จะวนออกมาเท่าๆกัน
แค่นั้นพอ
นะคะตรงกลางก็เล็งเลย ตรงกลางความสูงมันต้องได้อย่างที่เราต้องการนะ
แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์
อ่านี่หนึ่ง แล้วก็ไหลนะคะค่อยๆแบบไล่มือออกมา
เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิด
ไล่ออกมา อ่าเอา
ไป
เอากิ๊บอะเกี่ยวผมแล้วก็กดเลย
ไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ
เกี่ยวผมแล้วก็กดเลยนะคะ อืมนี่ก็ติดชิ้นเดียว ติดชิ้นเดียวแล้วลองปล่อยผมลงมา
แปะหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป
อ่ะ นี่ปล่อยลงมาละ เนี่ยคือชิ้นเดียว เนี่ยคือแบบสบายๆนะ
ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้
ความหนาก็จะแบบเนี้ยเนี่ยคือแบบสบายๆเอาแบบหนาธรรมชาติหนาธรรมชาตินะคะ พอเราติดเนี่ยมันจะอยู่ข้างในเห็นไหมมันมองไม่เห็นหรอก มันจะอยู่ข้างใน <coughs> หนาธรรมชาติเป็นแบบนี้นะคะ
แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครที่เห็นเขาจะได้ไม่คิด
ผมก็จะดูแบบฟูขึ้นนะคะ ฟูขึ้นนะคะ เอาแค่ธรรมชาตินะคะคือผมเราอ่ะจะต้อง จะต้องเท่ากับ ใกล้เคียงกับตัวตัว
ไป
hairpiece นะคะเพื่อที่มันจะให้มันเป็นทรงเดิมนะคะแต่ถ้าใครนะคะอยากจะติดแบบว่า
ไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลา
เยอะๆนะคะ หรือว่าต้องการเพิ่มความยาวของผมนะคะแนะนำให้ใช้อย่างหนานะคะ
มาใกล้เธอ
หรือไม่ก็ติดแบบสองชิ้นนะคะ อย่างอันนี้ผมยาวประมาณสามสิบห้าเซนก็เอ่อ
แปะหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันมากเกินไป
ติดห้าสิบสมมติติดห้าสิบเซนอะต้องติดอย่างหนาเลย เพราะว่าเราต้องเก็บปลายผมปลายผมช่วงรอยต่อมันจะต้องเข้ากันกับตัววิกด้วยนะคะ อ่ะ แล้วเราเดี๋ยวลองติดสองชิ้นดู
ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็น
ติดสองชิ้นก็แบ่งแบบเดิมนี่แหละ
ไง แต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้
มันต้องลงมาตรงเนี้ย มันถึงจะแบบว่าเอาผมลงมาด้วย ปลายผม เมื่อกี้มันติดทับปลายผม
ว่าคนนี้ฉันจอง
ติดสองชิ้น ติดสองชิ้นก็ทีนี้เราเราต้องแบบเอียงนิดหนึ่งติดสองชิ้นเราจะเริ่มจากด้านด้านด้านหน้า แล้วก็ไล่ไป อ่ะแล้วก็เอาอีกชิ้นหนึ่งมา
ไม่ชอบจริงๆที่เธอมีคนมากมายมาทัก
อันนี้เริ่มจากข้างนี้นะ
ไม่ชอบเลยเวลามีใครชมเธอน่า
ถ้าเราติดสองชิ้นเริ่มจากข้างนี้ นะคะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็ติดอีกข้างหนึ่ง
รัก ทำเป็นว่าคิดแค่พี่ชาย แค่มองก็รู้ว่าไม่ใช่
กิ๊บเนี่ยมันมีโอกาสเสียได้นะคะ แล้วก็เราสามารถเอ่อเปลี่ยนได้นะคะ
แต่ว่าตัวฉันแค่เพื่อนเท่านั้น
กิ๊บใหม่อ่ะแล้วก็ติดจากข้างนี้บ้าง
ไม่มีสิทธิ์พูดอะไร จะอยู่ใกล้เธอเท่าไร but I can count your mind
ก็ซ้อนกันนิดนึงนะคะสูงต่ำกว่ากันนิดเดียว
status ของเราแค่เพื่อนสนิท
สูงต่ำกว่ากันนิดนึงนะคะ
ฉันเข้าใจ
ซ้อนกันนิดเดียวนะ มันขี่กันนิดเดียวนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีสิทธิ์
อ่าโอเค
ถ้าจะหึงก็คงจะผิด
เนี่ย หนาขึ้นไหม
แอบห่วงแค่นี้เธอคงไม่ว่าอะไรใช่ไหม แปะหัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิด
โอ้ นี่เห็นไหม พอผมหนานะ มันก็จะดูแบบเด็กขึ้นนะคะมั้ง ถ้าผมหนามันก็จะรู้สึกดีขึ้นรู้สึกมั่นใจขึ้นนะคะ
ไป
จริงๆทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใคร
ก็คืออยากให้ตัวเองแบบมีผมเยอะๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็สามารถที่จะทำทรงนั้นทรงนี้ได้นะคะก็โอเคนะคะ
มาใกล้เธอ
อ่ะ เดี๋ยวมาบอกราคานะคะ ก็ตัวนี้ อ้าวไม่ได้วัดให้
แปะหัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึง
อ่ะเดี๋ยวแกะ เดี๋ยวแกะก่อนเดี๋ยววัดให้ดู เดี๋ยววัดก่อน เดี๋ยววัดก่อน
ความรู้สึกที่มีให้เธอ
อ่ะ เดี๋ยวมาวัดดูนะคะเดี๋ยวมาวัดดูอันนี้ติดอยู่ชิ้นหนึ่ง
มันมากเกินไป
เดี๋ยวมาวัดดูนะคะว่า
ยังไม่รู้พรุ่งนี้เป็นไงแต่ที่รู้คือวันนี้จะบอกเธอไว้
ความกว้างนะคะ ความกว้างของงานเนี่ยเท่าไหร่ นะคะเนี่ยมันไม่ได้เอ่อไม่ได้หนามากนะคะ ความกว้างนะคะ ถ้าวัดเป็นนิ้วอยู่ที่เก้านิ้วนะคะแล้วถ้าวัดเป็นเซน
ว่าคน นี้ฉันจอง
ก็คือยี่สิบห้าเซนนะคะ ยี่สิบห้าเซน แล้วก็ผมเนี่ยยาวเท่าไหร่นะคะ ผมยาว อยู่ที่อ่าสามสิบห้าเซนนะคะ ผมยาวสามสิบห้าเซนโอเค อ่ะเดี๋ยวมาแจ้งราคานะคะ ราคานะคะหนึ่งชิ้นอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะจ๊ะหนึ่งชิ้นสามพันห้าร้อย
รู้ไหมเวลาที่เธอทำดีกับใคร
สองชิ้นเจ็ดพันแต่ถ้าใครซื้อสองชิ้นนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็
ไม่ค่อยชอบใจ
เอ่อลูกค้าแชร์คลิปนี้มาให้แม่ค้าดูนะคะว่าอยากได้แบบสองชิ้นนะคะ
เท่าไรหรอก แต่ฉันก็แค่
ก็สองชิ้น เจ็ดพัน ใช่ไหมเหลือหกพันบาทนะคะ
เพื่อเธอ
ลดไปเลย หนึ่งพัน นะคะ
ทำได้ก็เพี
สองชิ้น หกพัน บาท ส่งฟรี อีเอ็ม
ยงแค่มอ
เอส นะคะต่างประเทศส่ง ดี เอชแอล นะคะ แล้วก็ถ้า
ง แม้ความจริง
กรุงเทพปริมณฑลก็ส่ง อีเอ็มเอสนะคะแต่ถ้าใครนะคะอยากให้ส่ง
ไม่ชอบให้เธอใกล้ใคร
Line Man นะคะก็หักค่าส่งให้นะคะ
ไม่ชอบให้ใคร
ทางร้านออกค่าส่งให้หกสิบ
ใกล้เธอ
บาทนะคะโอเคค่ะถ้าใครสนใจสามารถ add ไลน์มาได้เลยนะคะ
อยากบอกให้รู
ที่ Line แอท Ann-Wigs ค่ะ
้เท่า ไร
ก็ช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะปลอดภัยนะคะ
แต่คิดในใจ
รักษาสุขภาพด้วยค่ะดูแลตัวเองนะคะ
แค่นั้นพอ
ดูแลครอบครัวให้ดีๆค่ะ
แปะหัวใจเอาไว้
ก็ขอให้ทุกคนผ่านตรงนี้ไปด้วยกันนะคะสวัสดีลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ข้างล่างในคอมเมนต์ เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ใจ